ผมยืนยันเลยว่าผมไม่ใช่เด็กผบ.ต่อแล้วผมก็ไม่เคยทำงานรับใช้ผบ.ต่อแต่มีช่วงจังหวัดหนึ่งที่ผบ.ต่อเนี่ยไปเป็นผบ.นะครับตำรวจทุกคนแหละนะครับถ้าถ้าได้ ใครเป็นผู้บัญชา เราก็ต้องทำงานให้กับทุกๆคนเราเป็นตำรวจด้วยจิตวิญญาณและหน้าที่นะครับในเมื่อใครจะเป็นใหญ่เราก็ทำงานให้นะครับเราไม่ไม่แบ่งแยกว่าเราไม่ชอบผบ.คนนี้เราก็ไม่ทำเราชอบผบ.คนนี้เราทำไม่ใช่เราทำด้วยการที่เราเป็นตำรวจจริงๆอ่าบิ๊กโจ๊กไปพูดในรายการท็อปนิวเป็นรายการแรก แล้วพูดว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมแล้วก็ไม่มีมาย่อส่วนลงว่าเป็นกลุ่มของสอทหรืออะไรวันนั้นเป็นคำพูดคำเดียวเลยนะครับ ซึ่งมันสร้างความเสียหายนะครับให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆอ่ะผมผมเนี่ยต้องขอขอบคุณ ท่านรองโจ๊กมากๆนะครับที่เอาเรื่องของข้าราชการตำรวจที่ประพฤติไม่ดีประพฤติไม่ชอบเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชนรับทราบทางเราเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจได้ดำเนินการไปตามระเบียบและขั้นตอน แล้วผมอยากจะให้ ท่านรองโจ๊กเนี่ยกับท่านอริยะเนี่ยเอามาอีก นะครับเพื่อเราจะได้ดำเนินการกับตำรวจที่ ประพฤติไม่ดีประพฤติไม่ชอบนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ